สวัสดีครับในช่องนี้นะครับแล้วก็กลับมาดูเกม Feed and grow fish กันอีกแล้วนะฮะหรือว่าเกมอย่ากินช้า นะครับนะซึ่งก็บอกได้ว่าวันนี้นะครับผมมาเล่น ตัวอะไรนะครับคิดดูแล้วกันนะครับนะ ฉลามเสือยังไงล่ะครับนี่เนี่ยโอ้โหจะเปิดตัวเท่ๆสักหน่อยกัดพลาดนะครับโอ้โหนะครับนะกัดโอ้โหแพนกวินเฮ้ยไม่ใช่นะครับนะกัดยีราฟเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กัดตัวอะไรนะ มาคิโมโซลัสเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่งพูดไปเรื่อยแล้วกูนะครับนะวันนี้ผมมาเล่นทหารเสือนะครับนะหรือว่าฉลามเสือนะครับนะทหารเสือแปะอะไรล่ะนะครับนะโอเควันนี้จะเป็นการเล่นแบบล็อตเดียวแบบไม่มีตัดต่อนะครับนะเล่นแบบปุ๊บแบบครั้งเดียวไปเลยนะครับนะเอาแบบเวล100ไปเลยนะครับครั้งเดียวนะฮะ นี่คือการเล่นแบบครั้งเดียวจบนะครับนะซึ่งไอตัวฉลามขาวไม่มี skill นะครับนะมันน่าจะให้เวลเยอะไปกว่านี้ก่อนนะครับผมต้องเล่นผ่านไปหลายๆอย่างก่อนนะครับผมถึงจะ ผ่านโอเค นะครับเอาวันนี้เอาประมาณเวลประมาณสัก100ไปเลยนะครับนะนะครับดูหน้ามาดูหน้ามันกันนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับมีราคาโอ๊ย เฮ้ยตัวอะไรวะแม่งใหญ่กว่ากูอีก เฮ้ย โอ้โหกูโดนเมกาโลดอนฆ่าหรือเปล่าเนี่ยนะครับดูดิตัวมันเบิ่มเลย เอาใหม่เอาใหม่กูต้องไปตายนะครับนะเอาใหม่เอาใหม่ผมต้องได้เวล100ดินะครับภารกิจใหม่ผมนะครับต้องได้เวล100นี่ครับเรากินฉลามค้อนได้แบบง่ายๆเลยนะครับนะดูดิดูดินะครับนะกินฉลามค้อนเหมือนน้องอ่ะนะครับนะเพราะว่าตัวเราใหญ่กว่าฉลามค้อนนะครับเกิดมาก็กินได้เลยนะครับนะต่างจากไอปลาบีโบของผมนะครับที่ผมเล่นนะครับนะ แม่งต้องค่อยๆไต่เต้านะครับอันนี้เปิดมาแม่งกินได้เลยนะครับนะดูดเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปแป๊บเดียวจะเวล2แล้วนะครับนะโอเคกินเนื้อชิ้นนี้ก็เวล2แล้วแหละฟ้าบเรียบร้อยนะครับนะโอเค เราคือนักล่าฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อรู้จักฉลามเสือไหมนี่เนี่ยอาจารย์จะดีเป็นในลูกเพิกมันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวเดิมไอตัวเดิมไอตัวเดิมเดี๋ยวกูนี้ก่อนดูนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อนนะครับนะตัวเดิมเลยนะครับนะมันคือเมกาโลดอนหรือเปล่าว้าเอามาอีกแล้วมัน เป็นอะไรกับผมมากไหมวะไอ้นี่เนี่ย โอ้ นะครับ โอ้โหนี่กูอยู่ฝูงมันนี่หว่าถึงว่านะครับเจอมันประจำเลยนะครับนะส่วนมากผมชอบไปเกิดอะไรอยู่ฝูงฉลามยักษ์วะนะครับนะมันคือตัวอะไรวะฉลามเมกาโลดอนใช่ไหมนะครับหรือว่าฉลามขาวหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะครับวะไม่มีความรู้เลยนะครับนะ เอาละเอาละตอนนี้เราก็แค่ทำการดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆนะครับโอ๊ยมึงจิ้มกูไอ้ปลาเข็มมึงอยู่ไหนกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยเฮ้ยกูไม่ได้จิ้มมึง ผมจะกินพวกฝูงนี่ครับพี่มึงจิ้มกูกูถือว่ามึงจิ้มกูไม่พี่ผมแค่หิวข้าวผมขอโทษครับไม่กูไม่ให้อภัยมึงมึงตายเฮ้ยพี่งั้นผมก็ว่ายหนีพี่ละกันพี่ตามผมไม่ทันละกันไอ้หน้าโง่แกหวานฉันว่าไอ้หน้าโง่อย่างนั้นเหรอโอ๊ย เอ้ยเอา เฮ้ย ยับมันเร็วจังเลยวะไอ้ป่าดิผมน่าจะมี skill อะไรสักอย่างนะมี กินปลากินเพื่อนตัวเองก็ได้วะกินเพื่อนตัวเองได้ไหมไม่ได้นะครับนะ เฮ้ย จับยากจับเย็นอย่างเลยวะไอ้ปลาเข็มตัวนี้ เอาละเอาละนี่เนี่ยอาจจะเอาหูมันกัดช้าเหลือเกินน่ะกว่ามันจะอ้าปากกัดได้ ผมต้องกดนี่เฮ้ยปลาเข็มมึงอยู่นิ่งๆให้กูได้ไหม ยุ่งยากซะจริงๆยุ่ง ก็ได้กูไปก็ได้กูไปก็ได้ไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละงั้น กินทูน่าก็ได้วันนี้ นี่กินทูน่าก็ได้กินทูน่าก็ได้กัดทีเดียวรู้เรื่องกัดทีเดียวรู้เรื่องนี่ปลาเข็มมาแล้วจังหวะทองนี่ ชิบนี่เรียบร้อยนะครับปลาเข็มโดนแล้ว โดนไปดิเรียบร้อยนะครับนะ ฮ่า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  เอาละครับวันนี้เราจะมากินปลาบึกกันนะครับนะหรือว่าปลา กินพืชสุดน่ารักนะครับนะที่มันแบบ นี่แน่กินเข้าไป กินเข้าไปตัวแกใหญ่มากเลยนะฉันขอกินแกเป็นอาหารนะคือวันนี้ คือวันนี้ฉันมีภารกิจนะที่ต้องเล่นให้ผู้ชม ได้ถึง100เวลนะแกต้องเข้าใจฉันนะไอ้ปลาน่ารักนะโอเค โอ้โหเนื้อมันเริ่มเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะกัดกันให้ขาดก่อนปั๊บโอเคดูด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 เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้เวล2แล้วเว้ย เวล2แล้วเว้ยเฮ้ยเวล มันดูดยากดูดเย็นจังเลยวะทูน่าดูดเล่นได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้นะครับนะยังไม่ถึงเวลาที่จะดูดเล่นได้อันนะ อันนะเฮ้ยมันฮุกหลบเก่งจังเลยวะไอ้พวกนี้ อึ๊บ อ่ะเรียบร้อยนะครับตาย นะครับนะผมจะเล่นแบบทีเดียวเวลเป็นเลเวล100เลยนะครับนะเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วลูกพี่อีกแล้วผมจะไม่ขอยุ่งกับลูกพี่ตลอดกาลมีแมงกะพรุนด้วยว่ะดูดไปซะแมงกะพรุนเนี่ยรู้เลยว่าดูดได้นะครับนะเอาละเอาละนะครับภารกิจเราต้อง เฮ้ยอันนี้อะไรวะโอ้ไม่ใช่นะครับนะ โอเคเราต้องอย่าไปยุ่งกับพี่ตัวใหญ่นะครับงั้นไม่งั้นเราโดนกินนะครับนะเดี๋ยวรอให้เราตัวใหญ่เริ่มก่อนเดี๋ยวเรากลับไปแดกมันคืนนะโอเคป่ะนะโอเคถึงเวลานี้เราต้องลงไปใต้น้ำก่อนที่มีสมบัติแจ็คสเปโร่ตกอยู่ในนี้นะครับ เราต้องได้100คะแนนอุ้ยอีกแล้วไปแล้วมันตามกูมาหรือเปล่าเนี่ยตามกูมาหรือเปล่าโอ้โหนะครับผมเห็นเงาผมรีบวิ่งเลยนะครับนะ นะครับ ฟ้าปั๊บ ขอกินหน่อยสิขอกินหน่อยสิขอกินหน่อยสิ บักแมงกะพรุนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ปลาปักเป้าเนี่ยผมชอบกินปลาปักเป้านะครับนะโดยเฉพาะฤดูกาลมันเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยมากเลยนี่แน่ เอา อะไรวะนะครับโอเคพรุ่งนี้มันกินยากนะครับต้องหาเนื้อใหญ่ๆ ต้องหาเนื้อใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับนะ ป๊าบตัวไหนวะ เฮ้ยนี่ไงฉลามหัวค้อน ไม่ได้เอาพ่อมึงมาใช่ไหมวันนี้ไม่ได้เอาพ่อมึงมาใช่ไหมนี่เนี่ย นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหกัดแหลก งับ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 โอ้โหเนื้อแกใหญ่จริงๆเลยโอ้โหแซ่บเว้ยอย่าแย่งกูกินนะไอ้พวกตัวเล็กเข้าใจไหมเข้าใจครับหัวหน้าจะไม่ใช่หัวหน้าแก แต่เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมโคตรหลอนเลยนะครับหลอนอยู่ตัวเดียวนะครับนะ ตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ผมหลอนอยู่นะครับนะ นะครับอุ้ยฉลามโอ้ยพวกเดียวกันนะครับนะ เฮ้ยอยากกินพวกตัวเองว่ะ เรียบร้อยดูดเข้าไป ดูดเข้าไป นะครับโอเคตอนนี้เวล4แล้วเฮ้ยมาแล้วฉลามหัวค้อนมึงมาทำไมนี่มันถิ่นกูจะเฮ้ยกูต้องทำให้ได้แล้วเวล100น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเพราะดูจากช่องเกมโอเวอร์แล้วเนี่ยโอ้เข้าไปเร็วมากเลยทำไมกูไปช้ามาก กัดเข้าไปกัดเข้าไปเหมือนเขามีสูตรนะครับผมเพิ่งเล่นนะผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ ข้ออ้างอีกแล้วนะครับนะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมมาเวลถึงเวล16แล้วนะครับนะตอนนี้ผมคิดว่าผมจะหาวิธีกินไอตัวยักษ์นี่นะครับดูซิว่าผมจะสู้มันได้ไหมนะครับนะไปกัดมันดูซิผมคิดว่าผมสู้ได้แล้วแหละนะครับนะถึงเวลาแล้วแหละเอ้ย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 เอาดิเอาดิฆ่ามันได้แล้วว่ะนะครับนะที่เหลือก็เจอแต่ไอตัวยักษ์ที่มันชอบฆ่าผมผมต้องกลับไปแก้แค้นมันให้ได้นะครับนะ เวล18ผมคิดว่าก็ของขึ้นได้แล้วแหละนะครับก็เปรี้ยวได้แล้วแหละนะครับนะแต่ตอนนี้ยังหาไอตัวเมกาโลดอนที่มันชอบฆ่าผมไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเมกาโลดอนหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ โอ้เอาแล้วเอาแล้วมันเอาโหยไอสัตว์ ผมฆ่ามันไม่ตายนะครับท่านผู้ชม ผมโดนกินอีกแล้วอ่ะ ผมไม่น่าห้าวออกไปเลย ไม่เงย อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมผมคิดว่านะภารกิจเนี่ย คงเป็นไปได้ยากถ้าผมไม่กำจัด ไอ้เมกาโลดอนตัวนั้นให้ได้ก่อนนะครับนะภารกิจใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับนะผมของขึ้นแล้วภารกิจก็คือผมต้องฆ่าไอ้เมกาโลดอนได้นะครับนะมันไม่ใช่เมกาโลดอนหรอกมันคือปลาฉลามตัวขนาดบลักกักนะครับนะ นะ นะครับภารกิจก็คือผมต้องทำการแก้แค้นให้สำเร็จนะครับหาวิธีที่จะฆ่ามันให้ได้นะครับนะ นะครับอ่ะกินตัวนี้ไปก่อนนะครับโอเคไหนล่ะอ้าวเป็นไรแล้วนะ เอาละนะครับนะตอนนี้นะครับนะผมได้กัดตัวใหญ่นะครับนะเดี๋ยวเมกาโลดอนมันจะมาแน่ๆเลยมันชอบมาตอนผมที่แบบเนี่ยกำลังกินเนื้ออร่อยๆนะครับนะเนี่ยนิสัยมันนะครับนะแม่งชอบรอบกัด ผมต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ทะเลแบบว่าทะเลแบบกว้างๆโล่งๆนะครับเพราะว่าอยู่แถบปะการังเนี่ยไอตัวใหญ่นะครับมันจะไม่ค่อยมาวิ่งผ่านแถวนี้นะฮะ นี่ ผมต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้นนะครับนะ ถ้าอยากฆ่ามันได้ผมต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าตะกี้เวล20นี่ทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับนะมันกัดผมมันหมาเลยนะครับนะ นี่แล้วเวลาผมมาประมาณโซนกลางๆเนี่ยที่จะเจอมันตลอดเนี่ยผมต้องว่ายลงมาต่ำๆนะครับนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ นะครับมันจะไม่ว่ายต่ำนะครับไอ้นั้นอุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วแม่งอยู่ใกล้ๆกูเลย อย่าว่ายขึ้นไปอย่าว่ายขึ้นไปลูกอย่าว่ายขึ้นไปอย่าว่ายขึ้นไปอยู่กับน้องปูนี่แหละกินน้องปูไปก่อนโอ้โหนะครับนะมันอยู่ไหนของมันวะโอ้ยกูเกือบตายนะครับนะ เวลามันสปาวเกิดใกล้ๆเราอะประเด็นนะครับถ้าสมมติเรากินเนื้อก็คือเราไม่ได้มองหลังไง นั่นแหละความเกรียนของเกมนะครับ เราต้องระวังตัวนะไม่งั้นตายนะครับเอาละตรงนี้ผมลงมาที่เดิมแล้วนะครับตรงนี้เหมือนจะเป็นถิ่นไอ้ยักษ์นั่นนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่านะครับ มันอยู่แถวนี้แหละนะครับนะ ผมบอกเลยเพราะผมจะเผลอไม่ได้นะยังไง มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นโอเคหลบก่อนเดี๋ยวพี่ตีใหญ่ฆ่าเราโอเคโอเคโอเคนะครับนะผมต้องอ้อมไปนะครับนะค่อยๆว่ายไป อ้อมไปด้านขวาเลนขวานะครับนะแม่งไม่เคยเข้าเลนกลางสักครั้งเลยในชีวิตนะครับนะ เอาละเดี๋ยวคายนี่ก่อน รีบคายนี่ก่อนนะครับจัดการไอ้นี่ก่อนโอเคไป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 ดีดีดีเร็วโอเคโอเคตอนนี้เลือดเรา1,000แล้วนะครับนะแต่ก็ยังสู้มันไม่ได้อยู่ดีอ่ะผมรู้สึกได้นะครับนะ ว่ามันคือเพชฌฆาตตัวจริงอยู่นะครับในท้องทะเลตอนนี้มันยังเป็นที่หนึ่งผมสัมผัสได้นะครับนะผมยังไม่ค่อยกล้าบวกเท่าไหร่ครับเวล23เนี่ย ต้องประมาณสักเวล30ได้ เอาล่ะตอนนี้ผมโคตรเสี่ยงเลยนะครับนะเสี่ยงสุดๆนะครับผมไม่รู้มันจะมาตอนไหนผมอยู่ประมาณกลางๆด้านบนนะครับนะโอเค เพื่อหาเหยื่อนะครับนะเพราะว่าไอ้พวกฉลามตัวยักษ์มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเหยื่อก็เยอะเหมือนกันนะครับนะฉลามอยู่นี่ ฉลามยักษ์อยู่นี่นะครับที่ที่ปลอดภัยคือที่ไม่ปลอดภัยนะครับนะเราต้องตรงนี้แหละนะครับเป็นที่ที่จุดไคลแม็กซ์นะครับนะตรงเศษซากเรือเก่านะครับนะเราต้องระวังจริงๆนะต้องว่ายลงไปด้านล่างก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับนะเดี๋ยวเราสักพักเดี๋ยวเราก็จะเห็นเงามันนะอีกสักพักหนึ่งคอยดูนะคอยนะมันรู้ว่าเรามานี่ใช่ไหมเกมนะครับมันก็จะเสกมันมานั่นไงนั่นไงนั่นไงหรือเปล่าเงามันหรือเปล่าวะเงามันหรือเปล่าเงามันหรือเปล่ามาเงามันหรือเปล่านะครับแต่ที่รู้เนี่ยผมบอกเลยว่ามาทีไรไม่เคยที่จะไม่เห็นมันเลยนะครับนะ โอเคหลบตรงนี้ก่อนเว้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ยนั่นไงไอ้โอ้โหตายกูตายโอ้โหเรียบร้อยนะครับแหมกูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้หงุดหงิดเฮ้ยมันมาจากไหนวะอยู่ดีมันก็สปาวต่อหน้าผมอะคิดดูแล้วกัน โอ้โหนะครับ เฮ้ยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละเลเวลที่26นะครับแม่งเวล100ก็ไม่ถึงนะครับนะแถมยังฆ่ามันไม่ได้อีก
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ